ครับกูรูเอมมี่ แชลแนล นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวกินเที่ยวใกล้ เที่ยวใกล้เที่ยวง่ายสไตล์ภาคกลาง เดี๋ยววันนี้เราจะไปเกาะเกร็ดกันนะครับ ไปหาอะไรกินนิดหน่อยนะครับ วันอาทิตย์ ครับ จากที่เราข้ามเรือข้ามฟากมาเนี่ย เราก็จะมาเจอวัดปรมายิกาวาสนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ตรงนี้จะเป็นโบสถ์หรือวิหารมหาอุดนะครับ คือแบบว่า คือจะไม่มีทางทะลุ เขาบอกว่าบางคนก็จะไม่เปิดประตูข้างหลัง แต่ถ้าเป็นโบสถ์มหาอุดเนี่ยก็จะต้องมีเสมาด้วยนะ พระสวย เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระกันครับ นะครับ เราก็อยู่ในภายอุโบภายในอุโบสถนะครับ เราก็แปะทองนะ หลวงพ่อสมปรารถนา เวลาปิดทองเนี่ย เราต้องปิดที่ยอดเกศก่อน ให้เราเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตนะคะ เรื่องปวดหัวจะได้ไม่มีเข้ามาหาชีวิตเรา เสร็จแล้วเราก็ปิดทองนะคะ ที่หน้าอก ขอให้มีความ อิ่มเอมอิ่มใจในชีวิตนะคะ เพราะว่าหน้าอกเนี่ยคนเราเป็นสิ่งสำคัญ เสร็จแล้วก็มาปิดที่มือนะคะ เพราะเป็นพระปางสะดุ้งมาร มารจะได้ไม่เข้ามาเบียดเบียนบีทาในชีวิตนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดที่ฐาน ให้รากฐานเราดี ชีวิตเราดี อย่ามีอะไรมาเป็นอุปสรรคเรานะคะ ดูสิขลังศักดิ์สิทธิ์ปะล่ะ เพราะว่าดูนะเห็นไหมปิดตรงแบบหลวงพ่อแบบขนาดนี้ต้องศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมาเกาะเกร็ดมีอะไรมากมายกว่าที่คุณคิด เดี๋ยวไปที่ต่อไปนะคะ ครับ ตอนนี้เราก็มาทำบุญนะครับ อธิษฐานจิตกับหลวงพ่อเสร็จเราก็มาทำบุญนะ ทำบุญแผ่นกระเบื้อง ทำแผ่นเหลี่ยมนะข้าวหลามตัด จะได้ตัดเคราะห์กรรมตัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเรา และที่สำคัญตัดคนไม่ดีออกไปจากชีวิตเรา ตัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตเรา ให้ใช้ข้าวหลามตัดที่นี่นะคะ มีนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้โชคลาภเข้ามานะคะ ด้วยเอ่ออานุภาพของข้าวหลามตัดเนี่ย เขาถือว่าเป็นเครื่องรางนำโชคของคนอาหรับนะคะ แล้วก็เป็นการแก้เคล็ดตัวเราไปในตัวด้วยนะคะ ครับก็จากที่เรากราบพระแล้วก็ปิดทองในพระอุโบสถแล้วทำบุญแล้วนะครับกระเบื้องเราก็มาด้านหลังนะครับ วิหารหรือพระอุโบสถที่เขาบางคนก็เรียกโบสถ์นะบางคนก็เรียกวิหารนะแต่จริงๆคือวิหารนะคะ เรามากราบพระเจดีย์นะรามันนะคะ ที่ภายในก็จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เจดีย์ของคนมอญนะคะ ที่อำเภอเกาะเกร็ดวันนี้อากาศดีเวอร์ต้องขอพรจากพระพุทธเจ้าเป็นมงคลสูงสุดของชีวิตนะคะสำหรับสายมูไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าพระพุทธเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต่อไปนะคะ ครับหลังจากที่เราไปกราบพระเจดีย์รามันแล้วเราก็เดินมานิดนึงนะครับ จะเป็นวิหารพุทธไสยญาตินะครับ แต่ที่นี่มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สักการะอีกอย่างหนึ่งนั่นคือพระพุทธรูปจังหวัดประจำจังหวัดนนทบุรีนะครับนั่นคือพระพุทธรูปนะครับนนทมุนีนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเขาบอกว่าท่านก็น่ายิ้มใจดีขอพรเลยฝากตัวขอท่านเป็นลูกเลยขอให้ท่านช่วยเหลือเราในเรื่องการเงินขอพรอะไรก็ขอได้ไหว้รับขอแล้วค่ะหลวงพ่อเจ้าขา เฮงๆรวยๆ ครับหลังจากในบริเวณเดียวกันนะครับ วิหารเดียวกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองที่เราไปกราบสักการะเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในนะครับที่จะเป็นทางเข้าสู่พระวิหารของหลวงพ่อพระนอนสายญาติอันนี้ก็จะต้องมีหลวงพ่อหยกขาวเขาบอกไม่ใช่หยกนะเขาบอกว่าบางคนก็บอกเป็นหยกบางคนก็บอกว่าเป็นหินอ่อนขาวนะฮะ ซึ่ง คนจีนชื่อซานชิวซุนเนี่ยเป็นคนทูลเกล้าถวายรัชกาลที่ห้า เขาบอกศักดิ์สิทธิ์มากนะขอพรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะขอพรเกี่ยวกับเรื่องความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยขอให้ชีวิตเราเนี่ยเคลียร์ขาวสะอาด แล้วก็จุดธูปตรงนี้ขอพรถึงองค์พระพุทธไสยญาติหลวงพ่อพระนอนด้านในด้วยนะคะทำให้เรากินอิ่มนอนหลับตื่นมาก็รับเงินแสนเงินล้านนะคะทำอะไรก็จะได้หมดความทุกข์ทางใจนะคะ ครับนี่ก็เป็นภายในวิหารพระนอนนะก็ถือว่าเป็นพระนอนองค์ที่เรียกว่าใหญ่นะคะสร้างวิหารได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะเป็นศิลปะของเอ่อคนที่ทำเนี่ยคือคนเกาะเกร็ดนี่เขาเป็นคนมอญโบราณแล้วก็ ในสมัยรัตนตอนต้นนะคะแล้วก็ตอนสมัยรัชกาลที่ห้าก็ได้ทำการบูรณะทำการก่อสร้างทำอะไรอย่างเงี้ยที่สำคัญตรงจุดนี้ท่านผู้ชมคือ ต้องไหว้นะ คือใครมีปัญหาเรื่องการเงิน เรื่องโชคลาภต้องไหว้พระบัวเข็มนะคะอันนี้ของพม่าเลยนะ คือเขาเชื่อว่าพระบัวเข็มเนี่ยเป็นพระพุทธรูปเป็นพระอรหันต์ที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนะคะแล้วก็การปราบมารต้องขอบารมีท่านให้เราพ้นจากศัตรูหมู่มารแล้วก็ให้เราได้รับโชคลาภในทุกทิศทุกทาง ขอพรท่านกันนะคะเดี๋ยวเราจะได้โชคดีนะคะวันนี้ครบเครื่องเรื่องการไหว้พระเดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันต่อนะเกาะเกร็ดมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย โอ้โหยันใหญ่มากเลยอะ ครับก็หลังจากที่เราไปไหว้สถานที่แรกแล้วนะครับวัดแรกวัดปรมัยใช่ป่ะนี่เราก็มาวัดที่สองวัดเสาธงทองนะครับ มาส่งน้ำเจดีย์ นะ เนี่ยเราก็ส่งน้ำเจดีย์นะ คือแบบว่าคน คนมอญเขาก็เชื่อว่าการส่งน้ำเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยชีวิตเนี่ยมีแต่ความร่มเย็น อืม เรียบร้อย นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้สิ่งดีๆในอุโบสถกัน โอ้โหยันใหญ่มากเลยอะนะครับก็หลังจากที่เราส่งน้ำพระเจดีย์แล้วนะครับอาจารย์เอมี่ก็มาทำเคสสายมูนะ เราก็มาทำตุงแขวนในพระอุโบสถเพื่อขอฝากดวงชะตาราศีให้กับหลวงพ่อ ให้ชีวิตเราลอยสดสกาวอยู่บนฟากฟ้า และขอให้ท่านช่วยเหลือเรา ตลอดทุกที่ว่าราตรีกาลนะคะ เราก็หาที่แขวน แขวนอันไหนดี เห็นแล้วอันนึง เราก็ นิดนึง แขวนให้มันโดดเด่นหน่อย นะคะ หลวงพ่อจะได้เห็นชัดๆนะคะ ก็เป็นอีกเคสสิริมงคลเขาเชื่อว่าถ้าเราแขวนตุงเนี่ย เวลาเราแบบว่าทำอะไรก็จะได้มีชีวิตที่โลดโผนแล้วก็ติดลมบน แล้วก็เวลาเขาเชื่อว่าถ้าตายไปแล้วเนี่ยก็จะได้ขึ้นสวรรค์จะได้จับตุงนี้ขึ้นสวรรค์ด้วยนะคะ ขอให้โชคลาภดี ขอให้การเงินดี ขอให้เงินมาทุกทิศทุกทางเขาบอกให้ยกแปดครั้งนะคะ นะคะเราก็จะดีเฮงๆนะคะเป็นเคสของคนมอญแค่นั้นแหละค่ะนะคะโชคลาภเงินทองวาสนาบารมีสุขภาพอายกองค์นี้คู่ครองอายกองค์นี้นะคะหน้าที่การงานก็ยกองค์นี้ต้องมานะคะ แล้วก็ทำบุญค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์ยกพระเสี่ยงทายอธิษฐานนะคะจริงๆนะคะถ้าได้ก็ ขอให้แบบว่าเบาอะไรอย่างเงี้ยเบาเลย นะคะเบา เบาเลยค่ะ แล้วได้จริงๆขอให้มาสักทีเลยหลวงพ่อ ไม่ได้แกล้ง แปลกเนาะขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆนะคะถูกหวยนะคะขอให้เบาค่ะหลวงพ่อ จบข่าว ได้แน่นอน นะคะเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกับน้องกุมารกันค่ะ เขาบอกว่าที่วัดเสาธงทองเนี่ย กุมารวิจุกเนี่ยกับเจ้าแม่ตะเคียนกับสิบลาภเนี่ยที่เขาบอกว่าจะขอเรื่อง โชคลาภเนี่ยได้ผลดีมากใครมาเกาะเกร็ดต้องมากราบไหว้นะคะ แล้วก็มาเสี่ยงไขเขาบอกว่าจะได้ผลดีลองดูนะคะขอให้คนโชคดีนะคะเดี๋ยวเราก็จากการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครบอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรทานเดี๋ยวไปดูค่ะว่าเราไปทานอะไรกันบ้างที่เกาะเกร็ดนะคะ ครับหลังจากที่เราไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลาที่ต้องเดินช้อปปิ้งบาบาเขาบอกเกาะเกร็ดนะของกินเยอะแต่เป็นอาจารย์มี่เป็นคนที่เรียกว่าไม่ค่อยชอบเดินเจอคนเยอะๆไง ก็เลยคิดว่าเออมาช่วงบ่ายๆเย็นๆหน่อยอย่างเงี้ยเลี่ยงที่จะเจอคนน้อยนะคะแล้วก็เออมันจะได้ปลอดภัยจากเรื่องมาตรการเรื่องโควิดด้วยนะคะ ก็มาตอนเย็นนี่ก็ยังมีอะไรที่แบบว่าน่าพิสมัยพิศวงอยู่นะเยอะนะร้านนี้ก็น่านั่งมากคนน้อยค่ะมาตอนเย็นเนี่ยร้านริมระเบียงคาเฟ่นะคะ มากินร้านอาหารตอนนี้มาช่วงเย็นๆกับน้ำแตงโมนะคะน้องแตงโมนะคะของเรานะคะแล้วก็ ร้านเนี้ยเขาจะเด่นในเรื่องเส้น คือผัดมาเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยพ่อครัวเขาก็ผัดมาม่าผัดหมูเนี่ยเขาเอาจากกระทะมาแล้วก็ให้เอาจานวางแล้วก็เอากระทะเนี่ยใส่เลยนะคะตรงนี้เลยตรงๆนะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นสปาเกตตี้หมูผัดขี้เมานะคะเส้นละมุนลิ้นมากอ่ะดูดีดูสีก็รู้แล้ว เนี่ยแน่นอนความอร่อยมันมาบังเกิดตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะก็ ยำสาวมอนนะคะ เป็นของคนมอญอะนะคือเขาเรียกว่ามีเอ่อของกินตรงนี้เนี่ยมันจะบำรุงเรื่องสุขภาพลดความดัน นะคะ แล้วก็อะไรนะคะ คือเขาบอกว่าอะไรนะ แม่ค้าเขาบอกว่าหน่อกะลา ไม่รู้หรอกเพราะว่าเป็นคนสมัยใหม่ไงไม่ค่อยกินหน่อกะลา ก็เลยต้องถามอ่ะพอดีป้าบอกมาเมื่อกี้นะคะขอบคุณป้ามากเลยค่ะ อันนี้นะคะคือแบบเป็นเรียลลิตี้อะไรอย่างงี้แหละเขาบอกอร่อยแต่กินน้ำยำมาแล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นเพลนไงเขายังไม่ได้กินข้าวก็เลยสั่งข้าวหมูทอดมา หมูทอดอันนี้ก็แบบว่า กลางๆ ราคาก็ไม่แพงนะคะ หลักสิบไปปลายยังไม่ถึงหลักร้อยนะคะ แล้วก็สั่งนักเก็ตมานั่งกินเบาๆเล่น นะคะ ก็เรียกว่าอร่อยอร่อยกันไป แต่วันนี้มาถึงเสียดายมากเลยกุ้งหมดอะไรก็หมดนะคะ อยากฆ่าเจ้าของร้านมากนะคะ แต่ว่า แต่ขอบอกว่าร้านอาหารที่เนี่ยอร่อย นะคะ ราคาอาหารหลักสิบไปปลายหลักร้อยต้นๆแล้วก็สามารถนั่งกินชมวิวอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อ่ะ ที่สำคัญอากาศหนาว หนาวมาก เห็นป่ะ ธรรมชาติมากเลยอ่ะแบบ มีสปีดโบ๊ทแบบไทยๆก็คือเรือหางยาวนะคะ วิ่งผ่านนะคะ แล้วก็แบบว่าฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดบางจากนะคะ อยู่ทางเมืองของอาจารย์นิมิร้านนี้วิวดีค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็โปร่งนั่งได้สบายๆนะคะ ร้านริมระเบียงคาเฟ่ก็มีอาหารอร่อยๆไว้คอยรับบริการทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะมาเกาะเกร็ดก็จะต้องมาร้านริมระเบียงคาเฟ่นะคะ เดินเข้ามาประมาณสักสองร้อยเมตรสองร้อยเมตรกว่าๆเกือบสามร้อยเมตรได้ก็จะเจอร้านนี้แหละนะอยู่ทางด้านขวานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม แล้วคุณจะไม่พลาดการติดตามจากเรากูรูเอมมี่ แชลแนลนะครับ